แล้วตอนหลังก็ไป assembly รวมเข้าเอ่อโดยใช้ map เนี่ยเป็นตัวเทียบเคียงนะคะ ก็จะได้ accuracy ที่ค่อนข้างสูง แต่ว่า strategy แรกเนี่ยก็คือจะใช้เวลานานมากๆ เพราะว่าเวลาในการสร้าง physical map เนี่ยอาจใช้เวลาถึงหลาย ๆ ปีเป็นการสั่งสมความรู้เรื่อย ๆ มา ต่อมาก็เลยมีเมื่อคอมพิวเตอร์เจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ก็มีเอ่ออีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่า whole genome shotgun ก็คือการที่ไม่ต้องสร้าง physical map เลย แต่ว่าก็คือตัดจีโนมเนี่ยออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ เสร็จแล้วก็ไป sequence หลังจากนั้นก็ไป random แต่ละชิ้นเนี่ยมาต่อต่อต่อกันนะคะ โดยที่ใช้หลักการทางคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะได้ accuracy สูงๆ ซึ่งเขาก็ทำการพิสูจน์มาแล้วว่าวิธีนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องสร้าง physical map ก็ช่วยลดระยะเวลาลงไปเยอะมาก ก็สิ่งที่เราเรียนรู้ได้จาก human genome นะคะ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามีเบสทั้งหมดประมาณ สามพัน ล้านเบส ซึ่งที่บอกตั้งแต่ตอนแรกคือใช้ไป สามพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ก็คือประมาณเบสละหนึ่งดอลลาร์ แล้วก็มีประมาณ สองหมื่นห้าพัน จีนนะคะ ซึ่งคนเราทุกคนเนี่ยจะมี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของ whole genome ที่เหมือนกัน แต่จะมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนนั้นก็คือเขาจะเรียกว่าเป็น สนิป นะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันทำให้คนเราบางบางคนใช้ยาตัวนี้ได้ บางคนใช้ยาอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะคะ แล้วก็ตอนแรกที่เขาหวังว่าเมื่อเรารู้ sequence แล้วเนี่ยเราจะรู้อะไรเยอะขึ้น แต่จริงๆแล้วพอเรารู้ sequence เนี่ยมันก็เหมือนกับเรารู้ เรารู้ตัวหนังสือออกมาแล้วอ่ะ แต่เรายังแปลความหมายมันไม่ออก ก็ยังมี <coughs> งานที่ต้องทำอีกเยอะนะคะ ก็คือมียังมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เรายังไม่รู้ว่าฟังก์ชันของยีนนั้นทำอะไรบ้าง ซึ่งในขณะที่ Human Genome Project เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นมาเนี่ย พอมี Data มี Sequence มาเยอะๆแล้ว เทคโนโลยีอื่นก็ตามขึ้นมาพร้อมๆกันด้วย ก็จะมีอย่างเช่นเทคโนโลยีที่เป็น High Throughput นะคะ ก็คือ Microarray ก็คือเป็นการวัด Gene Expression ทั้ง Whole Genome ได้หลาย sample เงี้ยค่ะ ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆนะคะอยู่ในอินเทอร์เน็ต ก็อย่างเช่นในเว็บไซต์ของ เอ็น ซี บี ไอ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ทางสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เวลาเขา Publish Paper เนี่ย เขาก็จะต้องเอา Data เนี่ยลงสู่ฐานข้อมูลอันนี้ด้วย ก็จะมีเยอะๆ เยอะมากๆ ทีนี้พอมี Data เยอะๆแล้ว ก็เลยเกิดศาสตร์ที่หนึ่งที่เรียกว่า Bioinformatics หรือ Computational Biology ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นการ ใช้เทคโนโลยีที่มีเนี่ยมา process data Goal ของ Bioinformatics ทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือพัฒนา Database Tool แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่สามารถแชร์กันได้ ซึ่งพัฒนาสิ่งเหล่านี้มาเพื่อ อย่างเช่นทำเอ่อ annotation ของ data ก็คืออธิบายความหมายของข้อมูล มีการเอ่อ represent data ในเชิงที่สามารถ access เข้าง่ายนะคะ หรือทำ analysis เอ่อของ sequence ต่างๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คือ Bioinformatics ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการผสมระหว่างศาสตร์ของ Informatics กับ Biology แต่ว่าในอนาคตก็เชื่อว่ามีการผสมของหลายๆศาสตร์มากๆ แล้วก็ต้องใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์มา มากๆค่ะ นี้ก็เป็นที่มาของ Bioinformatics จาก Human Genome Project ค่ะ ก็จบเท่านี้แหละสั้นๆ